สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ มาตัดเหล็กครับเฮ็ดขา ขาตั้งห่านขา ขากองผึ้ง พี่น้องตัดไปแล้วเรียบร้อย ได้ได้สิบห้า ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนการดัดขาพี่น้อง ผมซื้ออันนี้มาดัดแปลงเฮ็ดเอา ขาเป็นข้างจางแข็งไว้ คันถ้าบ่จางออกมันอยาก มันก็สิอยากล่ม นะครับ เป็นแบบนี้ มันสิดัดเร็วเร็ว แค่เขาเอามาสอดเขา วัดนี่เรียบร้อยแล้วเขาก็มาตำ มาตำเหล็กตัวนี้เขาก็ดึงงอเลย เดี๋ยวนี้เขาเทได้ง่าย พี่น้องดึงเอาดึงเอาปั๊บเอาปั๊บเอารถ ดัดขากองผึ้งไว้จะใส่เอง ก็เฮ็ดทุกปี เพราะว่าขายไปเรื่อย ขายไปเรื่อยเขาก็ต้องเฮ็ดใหม่ บางคนเพิ่นซื้อกล้องเพิ่นก็ซื้อทั้งขา เพิ่นสิข้านไปเฮ็ด มันสิได้เร็วครับ คันถ้าเขาบ่ได้เฮ็ดแท่นแบบนี้เขาสิเฮ็ดยาก เฮ็ดช้า การดัดขา มันก็ แทกไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็ดึงเอาดึงเอารถ พี่น้อง บ่อยากจักหน่อย ใส่เชียงทุนแรง ครับคันพ่อแม่พี่น้องว่า มันดีมันง่าย พี่น้องก็เฮ็ดนำได้เลย ทุกมื้อนี้ดัดแปลงเอาเลย เขาสิบ่ได้ลงแฮงหลาย